Sorry ass DJ.
สวัสดีนะครับพี่ๆคอร์สเรียนพิเศษทุกคนนะครับก็ผมหนูเทพนะครับตอนนี้เราเข้ามาสู่คลิปที่9นะครับเป็นการเปิดรูปม้าโยงขวาสู้กับม้าโยงขวานะครับรูปแบบใหม่ นะครับก็คือเป็นแต้มที่ถูกต้องที่สุดนะครับคำนวณโดย AI นะครับซึ่งเป็นแต้มที่แบบ จะสามารถที่จะเล่นกันได้ทั้งสองฝ่ายนะครับเป็นแต้มใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้จะเห็นไหมครับว่าเป็นตาสีดำเดินนะครับไอเดียหลักก็คือสีดำเนี่ยนะครับอันนี้เป็นรูปที่เล่นกันมาประมาณ10ปี20ปี30ปีที่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับที่เขามองกันว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับถึงแม้ว่าคอมจะคำนวณว่าเป็นตาที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะเล่นได้แต่ผมลองคิดดูแล้วว่าคอมมันคำนวณถือว่าโอเคนะครับแต้มนี้คือแต้มที่ไม่ดีจริงๆเพราะว่า <coughs> มันจะมีตาที่ทำให้เป็นรอง ฝ่ายสีขาวตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปที่ต่อๆไปคลิปที่10 11 12อะไรเงี้ยนะครับว่าการที่แทงเบี้ยริมตัวนี้เนี่ยมันคือตัวที่ไม่ดียังไงครับทีนี้เราลองมาดูวิธีการแก้ก่อนนะครับกรณีนี้ถ้าเกิดเราแทงสูงไปแล้วเนี่ยจะเห็นไหมครับว่า ผมขอบอกเลยว่ารูปนี้สีขาวจะเป็นต่อตลอด สีดำจะหมดสิทธิ์ แต่สีขาวจะต้องเดินให้ถูกนะครับซึ่ง ใน คอร์สเรียนที่1นะครับ ผมได้แสดงให้เห็นว่าสีขาวเนี่ย เอาเรือไปแล้วเอาเรือมานะครับโดยที่ไม่ยอมทำอะไรกับตรงกลางกระดาน นะครับทำให้สีอย่างเช่นไปซ้อนเรือหรือไปเดินเรือก็แก๊กอะไรเงี้ยนะครับทำให้สีดำเนี่ยสามารถเอาเรือมายึดครองตานี้ได้ อย่างที่ผมบอกนะครับเราก็ยังมีหลักเดิมของคอร์สเรียนที่1อยู่ นะครับยังใช้คอร์สเรียนที่1อยู่ว่าถ้าเกิดสีขาวเนี่ยมัวไปเดินเรือซ้อนอะไรเงี้ยนะครับ ทำให้สีดำเนี่ยนะครับสามารถเอาเรือมายึดจุดสำคัญจุดนี้ได้จุดที่ผมวงกลมอยู่เนี่ยเห็นไหมฮะจุดเนี้ยนะครับเพราะว่ามันจะผูกเบี้ยตัวนี้ได้นะครับผูกเบี้ยตัวนี้ตัวที่ผมวงกลมอยู่เนี่ยเห็นไหมฮะ พอแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้สีขาวเนี่ยไม่ว่าจะแทงตัวไหนก็แล้วแต่จะแทงไม่ได้เลย ครับเพราะว่าจะกินตัดแล้วเกิดแท่นอะไรเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งว่า แทงสูงเนี่ยนะครับกินตัดแล้วโคนของฝ่ายดำจะขึ้นไปอย่างรวดเร็วนะครับหรือแม้กระทั่งว่า สีขาวเนี่ยเดินเรือมาแต้มนี้นะครับสีดำก็ใช้วิธีการเดินเบี้ยตัวนี้นะครับแล้วมาสร้างแท่นได้นะครับอันนี้ก็ไปดูในคอร์สเรียนที่1นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบเก่าๆนะครับเรายังใช้ได้เหมือนเดิม นะครับกรณีถ้าเกิดว่าสีขาวเนี่ยนะครับ เดินเรือก็แก๊กไปนะครับโดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไร นะครับโดยใช้วิธีการซ้อนเรือหรืออะไรเงี้ยนะครับแต่ทีนี้คอร์สเรียน พิเศษนี้นะครับ กับ รูปแบบใหม่นะครับสีขาวจะต้องเดินให้ถูก นะครับ แต้มนี้สีขาวนะครับอย่างที่ผมบอกครับในคลิปที่8นะครับสีขาวเอาเรือมาแต้มนี้นะครับตาที่ไม่ดีครับทีนี้ จะเหลืออีกประมาณ3รูปแบบใหญ่ๆนะครับก็คือ1สีขาวเอาเรือมาแต้มนี้นะครับเป็นแต้มที่ดีครับเพื่อที่จะโจมตีจุดอ่อนก่อน ตาต่อไปนะครับสีขาวนะครับแทงเบี้ยไล่เม็ดนะครับเป็นแต้มที่ คอมให้ ตานี้คือตาที่ดีที่สุด นะครับ แล้วก็แต้มที่3นะครับใช้วิธีการแทงสูงแต้มนี้เป็นแต้มที่น่าสนใจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่วิธีการที่แทงเบี้ยสูงก่อน นะครับ กรณีนี้ครับถ้าเกิดสีขาวเนี่ยนะครับใช้วิธีการแทงเบี้ยสูงนะครับแต้มนี้เนี่ยหลักของ ที่คนมนุษย์เนี่ยที่เราคิดไว้เนี่ยคือชักโคนกลับ นะครับชักโคนกลับ ซึ่ง ผมจะบอกไว้ว่าการที่ชักโคนกลับแต้มนี้ ทันทีเนี่ย จะเป็นรองฝ่ายขาวทันที จะหมดสิทธิ์ชนะฝ่ายขาว นะครับเพราะว่าฝ่ายขาวจะได้จังหวะทีเดินหลายทีนะครับ แล้วเอาเรือมาจี้อะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะไปดูในคลิปนะครับ ที่10 11 12อะไรเงี้ยนะครับวิธีการโจมตีรูปนี้นะครับจะเห็นไหมครับว่ารูปนี้เนี่ย ตามหลักไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้เลยนะครับกรณีที่เป็นฝ่ายดำเนี่ย นะครับเพราะถ้าเกิดเป็นรูปนี้ขึ้นมาทันทีเมื่อไหร่เนี่ยนะครับสีขาวจะมีวิธีการโจมตีหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการย่อเรือเลยก็แล้วแต่อันนี้เดี๋ยวเราไปชมในคลิปหลังๆกันนะครับว่าเวลาถ้าเราเป็นขาวเนี่ยถ้าคู่ต่อสู้เนี่ยถอยโคนกลับแบบเนี้ยนะครับ สีดำเนี่ยถอยโคนกลับแบบเนี้ยเราเป็นฝ่ายขาวเนี่ยเราจะมีรูปแบบในการโจมตียังไงนะครับรูปนี้ ทีนี้เราจะมาสอนตาที่ถูกก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะไปหาวิธีการโจมตีนะครับคือถ้าเขาแทงสูงตามนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าเราจะไม่สามารถที่จะถอยโคนกลับมาได้นะครับมันคือตาที่ไม่ดีเท่าไหร่ นะครับซึ่งแต้มนี้เนี่ยคอมคำนวณก็คือคอมคือหลักๆของคอมเนี่ยจะไม่ให้เดินให้มันเสียเปรียบทีเดินนะครับการที่เราชักโคนกลับมาเนี่ย คือนึกออกใช่ไหมครับว่าเราขึ้นโคนไปแล้วแล้วเราชักโคนกลับลงมาเนี่ยมันเป็นการเดินเพื่อเสียจังหวะทีเดิน คอมจะไม่ทำนะครับซึ่งคอมไม่ใช้วิธีการแบบนี้กิน แล้วก็ใช้วิธีการ เอาโคนอะไรไปเงี้ยนะครับเรือม้าไปข้างกระดานก็ได้ครับพอแทงไล่ปุ๊บเนี่ยชักเม็ดกลับ รูปนี้เนี่ยเสมอกันนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันเล่นยากมากนะครับซึ่งบางทีเนี่ยเราไม่ต้องไปตามคอมมาก นะครับบางทีเราไม่ต้องไปตามคอมมากนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันค่อนข้างจะเดินยากด้วยนะครับรูปนี้นะครับแต่ว่ามันแบบเท่ากันนะครับถึงแม้ว่าแต่ว่าสีขาวเนี่ยจะสามารถที่จะเอาโคนมาบุกทางด้านปีกขวามือได้นะครับแต่ว่าสีดำก็ได้แท่นแบบนี้นะครับแต่ว่าสีขาวก็มีเบี้ยสูงถาวรตรงกลางเหมือนกัน นะครับมัน ได้เปรียบเสียเปรียบคนละอย่างแต่ว่าสีขาวเป็นต่อนะครับรูปนี้นะครับแต่ก็คอมบอกคือตาที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้เราจะต้องแก้ไขนิดนึง นะครับเราต้องพยายามไม่เดินตามคอมนะครับตำแหน่งนี้ ครับ แต่ว่าตำแหน่งนี้เราให้ใช้วิธีการเราแบบกินตัดเข้าไปก่อนครับกินพอเบี้ยกินแต้มนี้ถามว่าเราเล่นแบบที่ แต้ม ในคลิปที่8ได้ไหมนะครับที่ว่ากินตัดเนี่ยเห็นไหมแล้วระเบิดแต้มเนี่ยจังหวะนี้มันเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหงายได้ นะครับเห็นไหมฮะดูนะฮะถ้าเขากินเกี้ยงเนี่ย เราหงายเลยไม่ได้เขาแทงไล่แต้มนี้นะครับม้าเสียจังหวะ นะครับเห็นไหมฮะม้าเสียจังหวะนะครับเพราะว่าจะเอาม้าไปจับนี่ไม่ได้เขาเอาเรือกินอย่างนี้เป็นรองเม็ดหนึ่งตัวนะครับอย่างนี้เป็นรองนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดแทงนี่ปุ๊บเนี่ยถ้าหนีม้าไปนี่ปุ๊บเนี่ยเขาก็เอาเรือมานี่เพื่อที่จะมากินเพื่อที่จะมาหงายพอเอาโคนผูกปุ๊บเขาเอาเรือจับ เป็นรองเม็ดหนึ่งตัวนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยเราแทงมันไม่ได้ถ้าเกิดกินปุ๊บถ้ากินนี่ปุ๊บแล้วถ้าเกิดเขาเอาโคนไปอะไรเงี้ยนะครับทีเนี้ยก็สามารถที่จะบล็อกตาหงายได้แล้ว นะครับทำให้เราไม่สามารถที่จะหงายได้แล้วไอ้เบี้ยตัวริมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเสียฟรี นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเอาโคนไปปักอะไรเงี้ยนะครับเขาใช้วิธีการเอาเรือผูกเฉยนะครับ ทรงนี้เนี่ยเป็นรองเยอะนะครับ คอมเนี่ยนะครับจังหวะเนี้ยคอมให้เป็นรองถึงประมาณเกือบเกือบ-2คือเดินไปเรื่อยๆนี่แพ้แน่ๆนะครับรูปเนี้ย ครับรูปนี้ค่อนข้างจะเป็นรองเยอะนะครับสำหรับรูปเนี้ย เพราะว่าเม็ดเดี๋ยวเม็ดมันมาได้มันร้อยมาได้อะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้เราต้องระวังนะครับ เราจึงไม่สามารถที่จะระเบิดไปได้นะครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอแทงแต้มนี้ไปเนี่ยยังไงเราก็ต้องใช้วิธีการกินเข้าไปก่อนนะครับอย่างนี้เบาสุดนะครับแล้วก็ใช้วิธีการเอาเรือมาผูก นะครับ ยอมเสียเบี้ยฟรี1ตัว นะครับเห็นไหมฮะเราต้องยอมเสียเบี้ยฟรี1ตัว เพราะถ้าเราไม่เล่นแต้มนี้เนี่ยมันไม่ได้นะครับถ้าเราไปชักโคนกลับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูในคลิปที่ 11 12 กันนะครับว่ามันจะเดินโจมตียังไงถ้าเกิดว่าสีดำเนี่ยนะครับถอยโคนกลับมาตานี้คือตาที่ไม่ดีเพราะทำให้เสียทีเดินนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าฝ่ายขาวแทงแต้มนี้เนี่ยให้เราใช้วิธีการเอาเรือผูก นะครับคือแต้มที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่เรือผูกนะ กิน เข้าไปก่อนนะครับกินพอเขาเอาเบี้ยกินปุ๊บเนี่ยแล้วถึงเอาเรือผูกนะครับแต้มนี้ พอที่จะเดินได้นะครับซึ่งฝ่ายขาวเนี่ยนะครับเขาแทงนี่ปุ๊บเนี่ย เราก็ชักเม็ดกลับมาให้กินนะครับซึ่งรูปนี้เนี่ยก็ยังเป็นรองขาวอยู่ดี เห็นครับอันนี้คือสาเหตุที่ว่าคอมเนี่ยถึงคำนวณว่าการที่แทงเบี้ยริมเนี่ยคือตาที่ไม่ดีซึ่งคอมคำนวณเป๊ะๆมากนะครับสำหรับรูปนี้ทำไมถึงเป็นรองแต้มนี้เพราะว่าฝ่ายขาวจะเอาเรือมากดแต้มนี้นะครับจุดนี้คือจุดสำคัญมันทำให้โคนของฝ่ายดำเนี่ยไม่สามารถขยับไปได้ พอขยับปุ๊บเนี่ยเขาเอาเรือมากดนี่นะครับหมากรูปนี้ฝ่ายขาวเป็นต่อเยอะ นะครับหมากมันติดนะฮะทรงเนี้ยนะครับเพราะถ้าเกิดจะเอาโคนเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับก็ใช้วิธีการนำม้ากินเข้าไปเลยก็ได้นะครับหรือไม่ต้องม้ากินก็ได้ม้าไปข้างกระดานเนี่ย ก็ยังได้เลยเพราะว่าเรือของฝ่ายดำเนี่ยจะไม่สามารถที่จะต่อออกไปได้ นะครับเดี๋ยวเขาใช้วิธีการเอาโคนต่อออกทีหลังก็ได้นะครับทรงเนี้ยเป็นรองเยอะนะฮะแถมม้าจะมาหย่อนไล่ตานี้ได้อีก เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะไม่มีตัวเดินพอเวลาสีขาวเนี่ยแค่ขยับเรือตานี้ตาเดียวเนี่ย นะครับแล้วเดี๋ยวเขาเอาโคนมาเล่นแถวริมกระดานเนี่ยนะครับ โคนของฝ่ายขาวเนี่ยเห็นไหมฮะเอามาที่ตาชอช้าง3แล้วก็ชอช้าง4นะครับค่อนข้างที่จะแรงมากนะครับพอเวลาแต้มนี้แล้วเนี่ยนะครับพอออกไปรูปนี้ปุ๊บเนี่ยสีขาวเนี่ยนะครับ มีโอกาสชนะฝ่ายดำแต่สีดำหมดสิทธิ์ชนะแน่ๆแต่สีขาวอย่าไปกินเม็ดเด็ดขาด ถ้ากินเม็ดจะเดินยากนะครับ รูปนี้อย่างที่ผมบอกในข้อเรียนที่1เนี่ยนะครับสีขาวอย่าไปกินเม็ดนะครับรอจังหวะดีๆค่อยกินนะครับใช้วิธีการแทงเบี้ยสูงไปก่อนแล้วเอาโคนมาเล่นตรงด้านริมกระดานนะครับจากนี้จะเหมือนในข้อเรียนที่1นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเราก็ต้องแก้แบบนี้นะครับเราอาจจะใช้วิธีการชักโคนกลับมาคือเบาสุดละ นะครับแต่ชักโคนกลับมาเนี่ยยังไงก็หมดสิทธิ์ชนะฝ่ายขาวละฝ่ายขาวเขาก็จะเอาโคนมาบุกทางด้านปีกนี้แทน นะครับเห็นไหมถ้าเกิดแทงเบี้ยปุ๊บนี่ก็เอาโคนมาจับกินริมแล้วก็เอาเรือไปผูกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็ชักม้ากลับมากินเรียบกินเบี้ยริมอีกเห็นไหมฮะคือมันโดนโจมตีก่อนตลอดนะครับเห็นไหมฮะ นะครับจังหวะนี้คือมันโดนโจมตีก่อนตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ย รูปเนี้ยสีขาวเนี่ย จึงหมดไอ้สีดำเนี่ยจึงหมดสิทธิ์ชนะสีขาวละนะครับ อันนี้คือแต้มแรกนะครับคือกรณีที่เขาแทงสูงนะครับอย่างที่ผมบอกครับเลือกเอาเลยว่าจะกินตัดแบบนี้ เอาม้าไปข้างกระดานอันนี้คือเดินแบบคอมนะครับแต่ถ้าเดินแบบคนเนี่ย พอแทงสูงแต้มนี้เนี่ยคือใช้วิธีการ กินตัดแล้วเอาเรือมาผูก นะครับแต่ทีนี้พอกินตัดเอาเรือผูกปุ๊บเนี่ยก็จะมีแต้มหนึ่งนะครับที่ว่าไม่ใช่แทงเบี้ยไล่เม็ดนะครับ แล้วเอาเรือออกมาแต้มนี้ยังมีแต้มหนึ่งนะครับก็คือใช้วิธีการ กินหงายนะครับอันนี้ก็มีในคอร์สเรียนที่1ครับแต่ว่ารูปทรงเนี่ยเท่ากับนะฮะ รูปทรงนี้ถือว่าเท่ากับนะครับพอแทงเม็ดเนี่ยปุ๊บพอถอยกลับเนี่ยพอม้าไปเนี่ยปุ๊บเนี่ย ชักเรือลงมาครับพอเวลา เอาม้ากินเข้าไปเนี่ยนะครับรูปทรงนี้ถือว่าเท่ากับนะครับคือรูปทรงนี้คอมไม่ได้ให้แบบว่า สีขาวเป็นต่อเท่าไหร่เพราะว่า ยังไงสีขาวก็ยังมีแท่นครับทรงเนี้ยนะครับสีขาวยังมีแท่นนะครับถือว่ายังพอเป็นรูปที่ทรงที่จะเล่นได้นะครับคือยังไม่ถึงกับแพ้นะครับ ทีนี้เราลองมาดูแต้มอื่นนี้กันบ้างดีกว่านะครับทีนี้ถ้าเกิดเขาใช้วิธีการแทงเบี้ยตัวนี้ล่ะนะครับแทงเบี้ยตัวนี้นะครับเป็นตาที่ว่าคอมเนี่ย ให้เป็นตาที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการที่แทงไล่เม็ดเนี่ยนะครับซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยเราเป็นฝ่าย ดำเนี่ยนะครับ แต้มที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าเราถอยเม็ดมาเนี่ย มันจะเสียจังหวะทีเดินเพราะว่าสีขาวจะได้เดินก่อนหลายทีมากเห็นไหมฮะต้องชักโคนกลับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทำให้เสียจังหวะทีเดินหลายทีแล้วอย่างที่ผมบอกรูปทรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าออกมาเป็นรูปทรงนี้เมื่อไหร่ เป็นรองฝ่ายขาวทันที เพราะว่าฝ่ายขาวจะได้ทีเดินหลายทีมาก แล้วจะมีวิธีการโจมตี จะไปดูในคลิปที่10 11 12 13กันได้เลยนะครับสำหรับรูปนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเดินแต้มนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ จะเห็นไหมครับว่าแต้มไหนคือตาที่ดีที่สุดนะครับกรณีที่ว่าเราถอยเม็ดกลับไม่ได้ซึ่งทุกคนเนี่ย ใช้วิธีการถอยเม็ดเนี่ยพอถอยเม็ดกลับเนี่ยเป็นรองฝ่ายขาวทันทีนะครับ เราจะต้องหาวิธีการแก้ไขตั้งแต่จุดนี้ก่อนนะครับคือสิ่งแรกคือให้เรากินตัดตรงนี้เข้าไปดูว่าเขาเอาอะไรกินนะครับถ้าเขาใช้วิธีการถอยเม็ดกินเนี่ยเราถอยเม็ดกลับนะครับรูปนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนในรูปหลังๆนะครับซึ่งฝ่ายขาวอาจจะต้องแทงสูงอย่างเดียวนะครับ แล้วหนีเม็ดนะครับรูปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสอนในคลิปหลังๆนะครับว่าวิธีการบุกโจมตีของฝ่ายขาว และของฝ่ายดำนะครับรูปนี้สามารถที่จะเดินได้ทั้งสองฝ่าย นะครับยังไม่มีใครเป็นต่อเป็นรองชัดเจนแต่ว่า สีขาวดีกว่านิดหนึ่งนะครับตรงที่ว่าสีขาวได้บุกแต่ว่าสีดำก็ไม่ใช่ว่าจะมี ไม่มีรูปเล่นนะครับสีดำยังมีนะครับคือใช้วิธีการเอาม้าไปข้างกระดานแล้วเอาม้ามาลงบ่อที่คอควายสีได้นะครับรูปนี้เดี๋ยวผมจะไปสอนตอนหลังๆนะครับ อันนี้พอกินแล้วทีนี้มาสู่ไอเดียหลักกันบ้างคือใช้วิธีการเบี้ยกินนะครับแต้มนี้คือคอมก็ให้ใช้วิธีการเบี้ยกินคือแต้มดีสุดนะครับเพราะคอมต้องการที่จะกินเม็ด นะครับแต้มนี้ถ้าเราถอยกลับมาเนี่ย เขาก็แทงสูงไล่เม็ดตาย นะครับเหมือนเดิมนะครับเขาได้จังหวะทีเดินด้วยนะครับถ้าเอาเรือมาผูกปุ๊บเนี่ยเขาเอาเรือออกมาแต้มนี้นะครับรูปนี้ฝ่ายสีดำหมดสิทธิ์ชนะสีขาว นะครับรอสีขาวอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแก้ไขตั้งแต่จุดนี้นะครับโดยใช้วิธีการกินตัดนะครับแต้มนี้เราฉีกตำราเซียนทุกคนออกไปเลยนะครับคือยอมเสียเบี้ยฟรี1ตัวซึ่งแต้มนี้คนไม่มีทางที่จะเดินแน่นะครับ แต่ ผมลองคิดดูแล้วว่าแต้มนี้คนสามารถเดินได้เรายอมเสียเบี้ยฟรี1ตัว เพื่อที่จะแลกกับ2แท่นนะครับ2แท่นไหนนะครับ2แท่นตาที่ผมวงกลมอยู่เนี่ย นะครับ2แท่นนี้นะครับ เรายอมเสียเบี้ยฟรี1ตัวเพื่อที่จะเอา2แท่นอีกอย่างนะครับถ้าเราไปเล่นรูปอื่นๆอย่างแบบที่ผมบอกอ่ะ มันหมดสิทธิ์ชนะขาวแน่ๆแต่รูปนี้ มันยังมีโอกาส นะครับรูปนี้ยังมีโอกาสต้องดูว่าสีขาวจะเดินยังไงนะครับคือเรายอมเสียเบี้ยฟรีเป็น1ตัวเลยนะครับแบบนี้นะครับ แต่เราจะได้จังหวะทีเดินหลายทีแล้วเราก็จะได้แท่น2แท่นเห็นไหมฮะเราจะได้จังหวะทีเดิน ถึง หลายทีนะครับแต้มนี้อาจจะขึ้นขุนไปก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับสำหรับพอออกมาเป็นรูปทรงนี้เนี่ย เป็นรองหนึ่งเบี้ยก็จริงแต่ว่าเม็ดของฝ่ายขาวไม่สามารถออกมาใช้งานได้1เบี้ยแลกกับ2แท่นนะครับรูปนี้ สีขาวเป็นต่อนิดหนึ่งนะครับ คือทำได้เต็มที่แค่แบบ เสมอกันนะครับรูปนี้นะครับคือจะทำได้เต็มที่แค่แบบเสมอกันแต่ว่าจะต้องถอดมานะครับคือถ้าเกิดไฟใดไฟหนึ่งเนี่ยไม่ถอดไปอย่างเช่นถ้าเกิดแต้มนี้พอเรือกดเนี่ยถ้าเกิดชักม้ากลับไปนี่คือตาไม่ดีนะเขาแทงไล่แล้วเอาม้าไปนี่ถ้าอย่างนี้เป็นรองไฟดำแทนละ ซึ่งต้องเอาม้ากลับไปอยู่ใน ถ้าเขาใช้วิธีการให้แบบกินม้าสมมติถ้าเขาเอาเรือออกมาอะไรเงี้ยนะครับแต้มนี้เรายังไม่ต้องกินม้าก็ได้นะครับเราเอาม้าไปข้างกระดาน นะครับถ้าเกิดเขาใช้วิธีการเอาเรือจี้เนี่ยเรากินตัดเข้าไป แล้วโคนขึ้นไปนะครับทรงนี้เป็นรูปหมากที่เท่ากับนะครับ ยังไม่มีใครเป็นต่อชัดเจนนะครับสามารถเล่นกันได้ทั้งสองฝ่ายเพราะว่า มีฝ่ายดำเนี่ยมีม้าแลกมีม้าสู้กับโคนนะครับและแถมยังมี2แท่นนะครับแต่ว่าสีดำนะครับมีเบี้ยฟรี1ตัวนะครับซึ่งก็สำคัญนะครับสำหรับเบี้ยฟรี1ตัวพอเล่นกันได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดไล่โคนปุ๊บแล้วเขาชักม้ากลับถ้าชักม้ากลับแต้มนี้ปุ๊บเนี่ยเราขึ้นขุนไปเลยก็ได้นะครับแต้มนี้ถ้าสีขาวเนี่ยจะต้องระเบิดมา ถ้าไม่ระเบิดมาจะเป็นตาที่ไม่ดีแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่ระเบิดมาสมมติมัวแต่เอาเรือไปออกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เข้า สีดำจะเริ่มคลายละ จะเริ่มขยับม้าออกไปเพื่อที่จะเอาโคนไปละเพื่อที่จะเอาโคนตัวขวาเนี่ยไปเข้าแท่นพอเข้าแท่นปุ๊บเนี่ยแล้วเอาเรือมาจี้ไอตัวเบี้ยของวาย4เนี่ยเป็นจุดอ่อน รูปนี้ผิดกันถ้าเกิดสีขาวเสียเบี้ยฟรีคืน1ตัวไอตัวที่คอควาย3เนี่ยนะครับ จะแพ้สีดำแน่ๆเพราะว่าสีดำเนี่ยเขามีแท่นอยู่2แท่นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยสีขาวจะต้องรีบระเบิดขึ้นไป ต้องรีบระเบิดออกมานะครับโดยที่การที่กินกินตัดพอกินปุ๊บเนี่ยแล้วเอาเรือออกไปนะครับทรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าทรงนี้สามารถที่จะเล่นกันได้นะครับหรือว่าแต้มนี้เนี่ยสีขาวอาจจะ ใช้วิธีการเอาเรือมาจี้ก่อนได้นะครับอันนี้ก็ใช้วิธีการเอาโคนไปนะครับเห็นไหมฮะ ระเบิดก็กินพอโคนกินปุ๊บก็ต่อเรือทิ้งซะนะครับรูปทรงนี้ถือว่าเท่ากับ นะครับเท่ากับอันนี้ถ้าเกิดเขาใช้วิธีการเอาเรือมาเนี่ยอย่างไรเงี้ยนะครับเรากินเข้าไป พอกินเสร็จแล้วเอาม้ากิน แล้วเรือมาจับกินเบี้ยซะนะครับทรงนี้สีขาว สีดำเป็นต่อเล็กน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่า มี2แท่นนะครับแล้วเบี้ยของฝ่ายดำเนี่ยนะครับมันจะเสียฟรีคืนแล้วแต่ว่ายังไงก็คือเสมอกันอยู่ดีครับรูปนี้นะครับอันนี้เป็นแต้มที่ดีนะครับสำหรับ เรายอมเสียเบี้ยฟรี1ตัวนะครับกรณีที่ฝ่ายขาวเนี่ยนะครับแทงเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับให้เรากินตัด มากินแล้วชักเม็ดกลับนี่คือแต้มใหม่ที่สามารถที่จะเล่นได้แล้วดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้ามัวแต่ไป ชักเม็ดกลับมาเนี่ยเสียจังหวะที่เดินหลายทีผมจะมาสอนวิธีการโจมตีรูปนี้ ใน คลิปต่อไปนะครับว่าเวลาถ้าเกิดสีขาวเนี่ยนะครับถ้าเกิดใช้วิธีการ แบบเนี้ยนะครับ แล้วสีดำเนี่ยใช้วิธีการชักโขนกลับเนี่ยนะครับเราเป็นสีขาวเนี่ยเราจะมีรูปแบบในการโจมตียังไงนะครับขอบคุณพี่ๆคอร์สเรียนพิเศษทุกคนครับขอบคุณครับ
Sorry ass DJ.